ทดสอบ Sony ZV-E1 กับเลนส์ 20mm f1.8G ตอนนี้ไม่ได้เปิดกันสั่นนะ เหมือนเดิม 1 ช่วงแขน นิ้วแตะหน้าเลนส์ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าเปิดกันสั่น Active กับ Dynamic Active แล้วมันจะแคบลงไปแค่ไหน อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะ อันนี้เป็น Sony ZV-E1 กับ 20 f1.8G เปิดกันสั่นแบบ Active นี่ นั่งที่เดิม ก็แคบลงมาระดับนี้ ก็โอเคนะ คิดว่าถ้าเดินแล้วมันก็ ความกว้างอะไรก็น่าจะพอดี นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น Dynamic Active ดูอีกทีหนึ่ง ทดสอบ Sony ZV-E1 กับเลนส์ 20 f1.8G นี่ตอนนี้นั่งนี่หนึ่งช่วงแขน เปิดการสั่น Dynamic Active นะแค่ประมาณนี้ อันนี้ยืดสุดแขนนะ ก็คิดว่าตอนเดินก็คงต้องยื่นประมาณนี้ เอาละ เดี๋ยวคงได้เวลาทดลองเดินดูแล้วครับ ทดสอบ Sony ZV-E1 กับ 20mm f1.8G ตอนนี้ไม่ได้เปิดการสั่นนะครับ ยื่นแขนออกมาเล็กน้อยนะ มุมภาพก็ประมาณนี้อ่ะลองเดินดูก่อน ภาพมันก็คงจะสั่นบ้างแหละ แต่โบเก้อะไรมันก็สวยนะ ระยะกำลังดี แต่นั่นแหละ เดี๋ยวเผื่อเราเปิดกันสั่นภาพไม่ต้องครอปไปอีก นี่คือแบบเดินปกติมาก เดินทั่วๆไปเลยนะ ไม่ได้ย่องอะไรเลย แต่สีสันโบเก้สวย นะโอเคครับ เดี๋ยวลองเปิด กันสั่นแบบ Active กันดูครับ ทดสอบ Sony ZV-E1 กับเลนส์ 20mm f1.8G เปิดกันสั่น Active นะ Active ธรรมดาอยู่ โอเคนะ มุมภาพก็ เนี่ยต้องจริงมันอาจจะต้องยื่นแขนมากกว่านี้อีกนิดนึง แต่ข้างหลังโบเก้มันสวยละสมมติยื่นแขนไปอีก นี่ก็เกือบตึงที่สุดแล้วนะ จะให้ แบบโล่งๆสบายหน่อยนะ หัวไม่ชนกับขอบเกินไป โอเค ไงก็ชอบอยู่แล้วแต่ว่ามุมภาพมันก็ได้ประมาณนี้นะสำหรับการยืดแขนเกือบสุด แขนผมแล้วกันนะ ประมาณ 60 เซน เดี๋ยวลองเป็น Dynamic Active ดูอีกทีหนึ่ง ทดสอบ Sony ZV-E1 กับ 20mm f1.8G ตอนนี้เปิด Dynamic Active แล้วก็ยืดแขนตึงเลยนะ รับรองว่าถ้าเดินงี้เนี่ย เดินไม่กี่นาทีก็เมื่อยละ ต้องยื่นแขนตึงจนสุดเลยอะ ยิ่งสมมติว่าไปงานแฟร์งานอะไรอย่างนี้ถ้าคนพลุกพล่านนี่ มายื่นแขนงี้ไม่ได้แน่นอน ชนคนอื่น อันนี้ลองในร้านโล่งๆนะ นึกซะว่าถ้าเราถ่ายคนอื่นเนี้ยโอเคนะ แต่นี่คือทำให้ดูว่ายื่นแขนสุด ได้แค่นี้ ก็แสดงว่า 20 มิลเนี่ยอาจจะไม่พอสำหรับการใช้ Dynamic Active แต่ถ้าเป็น Active ธรรมดานี่สบายเลยนะว่าแล้วเปลี่ยนแขนเมื่อยละ แต่การละลายหลังอะไรมันก็จะ ดีกว่า 16 มิลไปอีกนิดนึงเนาะ เพราะว่าทางยาวโฟกัสมันมากกว่า โอเคครับ